โอ้ เรียกว่า หมอมานวดให้บริการประมาณสัก 20 นาทีได้ละ เริ่มรู้จักชื่อแล้ว <laughs> อ้าว ชื่อยังไม่รู้จัก แต่รู้จักบ้านแล้ว จังหวัดแล้ว จังหวัดแล้ว หนองบัวลำภูแล้ว เออ หนองบัวลำภูแล้วนะ
ชื่อเทง
ชื่อเทงเหรอ
ครับ
อ๋อ พี่เทงนะ พี่เทงนะ อายุเท่าไหร่ปีนี้
ย่าง 46 ครับ
โอ้ ถือว่าน้องนะ น้อง น้อง น้อง
ครับ ผมเป็นน้อง
ผมเป็นพี่นะครับ ผมเป็นพี่นะ นะครับ มาอยู่พัทยานานยังครับ
ได้ 2 ปีแล้วครับ
เนี่ย โอ้ พัทยา อยู่พัทยา 2 ปีแล้ว เราเป็นคนหนองบัวลำภู
ครับผม
ข้อยเป็นคนชัยภูมิหมดเนี่ย เออ เป็นยังบุญละ เป็นยังบุญละนะ บุญผลาต่อกันแล้วนะ ได้มาบริการมานวดให้อยู่แหลมฉบังเลย ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพเนาะ